น้อง1ขวบนะคะทานนม UHT แบบไหนดีคะลูกเรานะคะ อายุ 1 ปีแล้ว ข้าว3มื้อคืออาหารหลักเพื่อใช้ในเรื่องของการเจริญเติบโต ส่วนในเรื่องของนมอะค่ะลูกต้องการนมนะคะ เพื่ออะไรนมคือแหล่งของแคลเซียม นมคือแหล่งของโปรตีนนะคะ เราให้ลูกกินนะคะ เพื่อให้ลูกได้รับแคลเซียมแล้วก็โปรตีน ส่วนอื่นๆเป็นวิตามินที่เสริมเข้ามา ซึ่งวิตามินนะคะใส่เข้ามาเพื่อสามารถที่จะ up ราคาของผลิตภัณฑ์อันนั้นๆได้เราก็จะรู้สึกว่าเออฉันกินในนี้แล้วกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต่างกันแทบจะต้องบอกว่าน้อยนิดมากๆเลย แต่ว่าหลักในการเลือกซื้อนะคะ นมสำหรับลูกในวัยอายุ 1 ขวบขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีนมแม่ก็ยังให้ลูกกินนมแม่ต่อ เพราะว่านมแม่ค่ะ คือให้ภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ช่วยเติมนะคะสารบำรุงสมองให้กับแม่ค่ะ จะต้องเลือกนะคะ ควรเลือกนมรสจืดไว้ก่อน ให้ลูกเราอะค่ะ ไม่ได้ติดรสชาติอื่นๆนะคะ ให้นะคะในส่วนของแคลเซียมนะคะ ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ เด็กในวัยนี้ค่ะ ต้องการแคลเซียมนะคะ เฉลี่ยก็คือวันละประมาณ 800 กรัม เป็นนมกล่องรสจืดนะคะ ที่มีแคลเซียมสูง ถ้าสมมติว่าคุณแม่จะต้องพลิกดูกล่องอ่ะเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าแคลเซียมประมาณ 25-30% ถ้าแบบนี้คือถือว่าโอเคได้ คุณแม่ก็เลือกให้น้องกิน ก็ให้น้องกินนะคะประมาณ 2-3 กล่องต่อวัน เพื่อให้ได้รับแคลเซียมที่เพียงพอ แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบจะให้ได้แต่ในส่วนของนมอย่างเดียวก็ต้องให้ลูกค่ะ ได้รับแคลเซียมจากอาหารนะคะ ที่น้องกินนะคะ ในแต่ละวันด้วยแบบนี้